สวัสดีตอนเช้าครับพบกับช่องสมัยอ้ายคือเก่าครับ มื้อนี้เก็บมาคือเก่าครับมื้อนี้สิรีวิวให้เบิ่งสวนบักโม่ครับ ครับ ผู้ใดอยากได้สนใจมาได้อครับ มาเอาครับ สวนบักโม่ครับกำลังแดงครับ นี่ครับสวนบักโม่ครับ นี่ครับสวนแตงโมครับ นี่ครับสวนแตงโมครับ อีกเลยมาเอาได้ครับกำลังกำลังจะแดงครับแตงโมครับ สวนโมมาเลยเลยครับนี่ ครับ ผู้ใดสนใจอยากได้แตงโมก็ทักมาครับ ครับบรรยากาศตอนเช้าครับไปเบิ่งครับบรรยากาศดีครับ อันนี้ สวนแครอทครับ เขา ไถขึ้นตากดินไว้ครับ บรรยากาศครับ นี่ครับถนนก็คือ ตั้งไปหน้าบ้านเฮานี่แหล้วครับแต่ว่าบ้านนี้เขานะครับ เก็บเหมาคือเก่าครับ บรรยากาศก็ดีครับตอนเช้าๆครับ ตอนนี้ตีห้าครึ่งครับ กับบรรยากาศครับ ดูบรรยากาศไปพร้อมครับ อันนี้ไทยเว้ยกำลังจะปลูกข้าวโพดต่อครับนี่ ครับแรงงานไทยสิมาก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วยครับ ไว้สิมาก็เตรียมตัวไว้ครับ นั่นฟ้าเปิดแล้วครับ คุณไม่มากก็ต้องเอาอย่างมากก็จะพกแต่ใจไว้อย่างเดียวครับ กับก่อนอื่นก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ ส่องอเมด้วยครับต้องสมัยอ้าย สตอรี่ครับ ว่ากันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ